สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมา ต้อนรับกุหลาบสมาชิกน้องใหม่ของบ้านเรา <laughs> เราเพิ่งไปรับมา เป็นงานถุงขาวทั้งสามต้นเลย นี่เป็นงานไซส์เล็ก เออมันเป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่เราอยากได้แล้วเราก็ ฝาก พี่เจ้าของร้านที่รู้จักกันน่ะ ช่วยหาให้ ต้นแรกก็คือน้อง Blue moonstone นี่ สวยหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่ออกดอกเป็นพวงเลย ดอกดก หนามก็เยอะด้วยหนามเล็กๆ ต้นที่สองคือน้องโอซิเลีย ให้ดอกดกเหมือนกันนี่ ดอกเพียบเลย เอ่อต้นต้นเก่าที่ที่เรามีที่บ้านที่เราปลูกมา มาก่อนหน้านี้ตัวนั้นอ่ะ จะเป็น Red Osiria ก็คือสีสีจะเข้มกว่านี้ ส่วนตัวนี้เป็น Pink Osiria <laughs> ก็คือเป็นสีชมพูนี่น้องดอกดกมากเลย ตัวนี้ก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน แล้วก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกับ สายสายพันธุ์พี่น้องเขา <laughs> ก็คือ Black Baccara กับ Red Baccara อ่า ส่วนตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาออกมาใหม่ก็คือ Pink Baccara สวยแต่ว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ก็ คุณสมบัติของเขาก็เหมือน Red Baccara เลย ก็คือดอกใหญ่บานทนกลีบหนากลีบแน่น ทนโรคแมลงแล้วก็ ไร้หนาม ปกติ เวลา ที่มี เอ่อถึงวันเกิดของสมาชิกในครอบครัวเนาะในบ้านเราอะถ้ามีวันเกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราก็จะพากันไปซื้อ ต้นไม้หรือไม่ก็ดอกไม้เอามาปลูกในวันเกิด เพื่อเพื่อเป็นขวัญ <laughs> เป็นสิริมงคลเออเหมือนการการให้ชีวิตการ ปลูกดูแลชีวิตชีวิตหนึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ปีวันนั้นๆนะเราอยากจะปลูก เรามีต้นไม้ที่อยากจะปลูกไหมหรือว่าเรามีดอกไม้สายพันธุ์ไหนที่อยากจะปลูกพอดีแล้วก็จะ หามา นี่